จากการรับหนังสือร้องเรียนถึงปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และลงพื้นที่สำรวจปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันคือการแก้ปัญหาและให้การช่วยเหลือเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ดังต่อไปนี้ จากปัญหาอุทกภัยในเดือนตุลาคม ปี 2564 ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทำการเกษตร ในตำบลเปร็ง ตำบลบ้านระกาศ และตำบลบางบ่อ ในเขตอำเภอบางบ่อ จนได้รับความเสียหาย ซึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการประสานจากสำนักงานประมงอำเภอบางบ่อ เพื่อให้การสนับสนุนในการพิจารณาขอรับความช่วยเหลือของเกษตรกรในพื้นที่ โดยช่วยรับคำร้องขอความช่วยเหลือ ตามแบบฟอร์ม กส01 และร่วมเวทีประชาคม เพื่อพิจารณารับรองความเสียหายของเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยด้านประมง ทั้ง 3 ตำบล เพื่อนำเข้าหารือร่วมกับคณะกรรมการระดับอำเภอ เพื่อขออนุมัติการช่วยเหลือเกษตรกร จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ 2/2565 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2564 สมาชิกสภาเกษตรกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์ได้นำเสนอปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร ในพื้นที่บริเวณคลองรางน้อย ตำบลบ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลล้นทะลักเข้าสู่พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย เนื่องจากประตูระบายน้ำคลองรางน้อยชำรุด ทั้งนี้สภาเกษตรกรกรุงเทพได้ประสานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาความเดือดร้อน จากน้ำทะเลล้นทะลักเข้าสู่พื้นที่การเกษตรของเกษตรกรผู้ปลูกส้มในเขตบางขุนเทียนของกรุงเทพ ดังนั้นที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดจึงได้มอบหมายให้หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของเกษตรกร ร่วมกับสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน ได้มีการประชุมเร่งด่วน เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 ซึ่งการประชุมดังกล่าว ได้เชิญตัวแทนเกษตรกรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสองจังหวัดเข้าร่วมหารือ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร โดยได้ดำเนินการดังนี้ 1. สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครได้ประสานงานไปยังกรมเจ้าท่า กรมชลประทาน เพื่อขอความร่วมมือในการแก้ปัญหา โดยการประชุมระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ผู้นำชุมชนและเกษตรกร 2. ลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาของเกษตรกรและความต้องการในการแก้ปัญหา พร้อมทั้งประเมินความเสียหายและผลกระทบ 3. ในระยะเร่งด่วน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนได้ดำเนินการทำคันดินกั้นน้ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 4. ในระยะยาว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนได้จัดทำแผนงานและจัดสรรงบประมาณ เพื่อซ่อมแซมประตูระบายน้ำให้มีความแข็งแรงและถาวรให้กับประชาชนในพื้นที่ 5. ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ปัญหาร่วมกัน